ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่หนุ่มน้อยเว่ยหลางได้พบหนทางแห่งแสงสว่าง
จากการได้ยินประโยคธรรมะในวัชรปรัชญาปารมิตาสูตร และได้รับการแนะนำให้เดินทางไปศึกษาแก่นธรรมะเพิ่มเติม จากวัดนิกายเซนทางแดนเหนือ และในที่สุดเขาก็เดินทางไปถึงวัดตงซาน เพื่อที่จะได้เข้าพบท่านอาจารย์หงเหริน สังฆปรินายกแห่งนิกายเซนองค์ที่ 5 และเมื่อท่านอาจารย์หงเหรินได้พบกับหนุ่มน้อยเว่ยหลาง ท่านอาจารย์ก็ได้กล่าวเชิงทดสอบว่า ตัวเจ้ามาจากทางแดนใต้ และเป็นคนพื้นเมืองชนบทห่างไกล แล้วเจ้าจะมาเป็นพุทธะได้อย่างไร หนุ่มน้อยเว่ยหลางจากแดนใต้ได้ตอบกลับท่านอาจารย์ด้วยปัญญาญาณที่เฉียบคมว่า เรียนท่านอาจารย์ แม้ความเป็นมนุษย์นั้นอาจมีแบ่งแยกเหนือใต้ แต่หากธรรมชาติแห่งพุทธะนั้นมิได้แบ่งแยกว่ามีเหนือหรือมีใต้ขอรับ ท่านอาจารย์หงเหรินทราบทันทีว่า ชายผู้นี้คือเพชรที่มีจิตแห่งพุทธะซ่อนอยู่ แต่เพื่อปกป้องเขาจากความริษยาของศิษย์ผู้มีปัญญาอื่นๆ ท่านจึงไม่ยอมรับเขาอย่างเปิดเผย และสั่งให้หนุ่มน้อยเว่ยหลางไปทำงานหนักที่สุดในวัด เว่ยหลางได้ถูกส่งไปทำงานที่โรงตำข้าว ซึ่งเป็นงานที่หนักและต่ำต้อยที่สุด และเขาได้รับมอบหมายให้ตำข้าวเปลือก และผ่าฟืนเป็นเวลานานกว่า 7 เดือน นี่คือบททดสอบแห่งทานบารมี และขันติบารมี ซึ่งก็คือการให้และความอดทน ที่นำมาจากพระสูตร วัชรปรัชญาปารมิตาสูตร ในบทที่ 14 ของพระสูตรนั้น พระพุทธเจ้าทรงสอนว่า การให้ทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด คือการให้ทานโดยไม่ยึดติดในมโนภาพแห่งผู้ให้ ผู้รับหรือวัตถุทาน ในโรงตำข้าวอันมืดมิดเว่ยหลางใช้ชีวิตถึง 7 เดือนในการปฏิบัติธรรมที่แท้จริง เขาทำงานหนักด้วยกาย แต่ไม่ยึดติดในความเหนื่อยล้า ไม่ยึดติดในฐานะอันต่ำต้อย ไม่ยึดติดในความคาดหวังว่าการทำงานนี้จะนำมาซึ่งบุญกุศล หนุ่มน้อยเว่ยหลางเพียงแค่ยังจิตที่ไม่มีที่อยู่ให้เกิดขึ้น ในขณะตำข้าว นั่นก็คือการกระทำอย่างสมบูรณ์ในปัจจุบันขณะนั้น โดยไม่มีร่องรอยของความยึดมั่นถือมั่น หรือจื้อจั๋วหลงเหลืออยู่ในจิตใจใด ๆ ด้วยการปฏิบัติที่ตั้งอยู่บนหลักแห่งสุญญตาอย่างแท้จริงนี้ หนุ่มน้อยเว่ยหลางจึงได้เจริญปัญญาที่ถึงฝั่งอย่างเงียบๆทุกๆวัน ทุกๆเวลาในโรงตำข้าว เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเหตุการณ์สำคัญที่กำลังจะมาถึง การประลองปัญญาครั้งประวัติศาสตร์จะเกิดขึ้น เมื่อท่านอาจารย์หงเหรินตัดสินใจเรื่องผู้สืบทอดตำแหน่งสังฆปรินายกองค์ที่ 6 ด้วยบทกลอนธรรมะแห่งการตื่นรู้ โปรดติดตามตอนต่อไป